วันนี้เรามาดูขั้นตอนการดัดลอนฮิปปี้แบบผมสั้นกันบ้างค่ะทุกคน เคสนี้นะคะขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศตอนเข้าเครื่องดัดให้ชมเลยนะคะ เพราะว่ามีการไลฟ์สดแบ่งปันเทคนิคนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมในไลฟ์สดไปแล้วนะคะ เคสนี้ใช้แกนไปประมาณ 78 แกนค่ะทุกคน ผมลูกค้านะคะ สั้นมากข้างบนใช้ไฟข้างล่าง Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนนะคะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบนะคะ สูตรทำงานไวใครที่จะดัดทรงฮิปปี้เพิ่มแนะนำเป็นสูตรแอคต้าเลยนะคะ ลงน้ำยาโกกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย เทคนิคการเป่าทรงฮิปปี้เพิ่มนะคะ แนะนำให้ใช้วิธีการส่องลอนนะคะ เป่าแบบนี้ได้เลยค่ะลอนเด้งๆเงาๆนะคะ เป็นช่อแบบนี้เลยคนไหนอยากทำผมนะคะ
ลูกค้า
ร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ หรือเพื่อนๆช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์หรืออุปกรณ์การดัดผมนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลย หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้ สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ หรือใครนะคะที่อยากมาเรียนคลาส VIP ตัวต่อตัวนะคะ ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน กิ๊กก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครไม่สะดวกมาเรียนที่ชัยภูมินะคะ กิ๊กสามารถไปสอนเพื่อนๆถึงที่ร้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ภาคอะไรนะคะ ยินดีนะคะ สวยไหมคะทุกคนฮิปปี้ผมสั้นนะคะ ลูกค้าชอบมาก ลูกค้าเป็นคนชอบผมหยิกมาก ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะ ดัดผมด้วยกันทุก 4 เดือนเลยค่ะ ทุกคนดัดผมบ่อยมากนะคะ น้ำยาสูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบตัวนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ